เดี๋ยวก่อน กดชิปกดชิป เดี๋ยววางเดี๋ยววางเพิ่ง มันเฝ้าอยู่มันเฝ้ามันเฝ้าเฝ้าเฝ้า เอาแล้ว
ไม่รู้ผมถ่ายวิดีโออะ
ไปไป เอาดิเอาดิ
มันไม่ปั่นไฟด้วยนะ
ดูเปิดแล้ว
อยู่อยู่อยู่ตรงเนี้ยแหละอะ
อย่าอย่าอยู่มันอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น อยู่นอกอยู่นอกหน้าต่าง ไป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  ดักดักดัก เสียงเห็นแสงเห็นแสง
โอ้มองไม่เห็นเลยเฮียนี่ไงแอบอยู่ข้างๆเนี่ย
นี่มันเห็นแสงเนี่ยตรงหน้าหน้าต่างเนี่ยเนี่ยพี่เนี่ย
เนี่ยผมเห็นอยู่เนี่ย
เนี่ยเนี่ย มีแสงอยู่ รอเพื่อนเปิดประตู ไม่รู้มันเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าต้องดู
ผมว่าเพื่อนกัน แมวผมขู่อย่างเดียวตอนเนี้ย <laughs>
อัดอัดวิดีโอแล้วเหรอ
ใช่อัดอยู่ <laughs> เอาดิเฮีย ไอ้สัส ไอ้สัตว์ฟันควยอะไรอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไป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 
<laughs> เออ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 
ระวังโดนอยู่อยู่ใกล้อยู่ใกล้หน้าต่าง โดนนะ แอบตรงถังเขียวเห็นปะแอบตรงถังเขียว
มันได้ยินเสียงเสียงผมดังในโกดังอ่ะ อืมอ่ะอ่ะอ่ะเฮียอ่ะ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 ไอ้สัตว์ข้างเหรอ ข้างเหรอไอ้สัตว์ เอาดิมึงมามึงมาเป็นเพื่อนกันแต่กูเล่นอย่างเงี้ยแหละ ทุกคนจำไว้นะฮะไอ้เฮียนี่กับไอ้ผีนะฮะดูไว้นะฮะอัดวิดีโอเลยนะฮะ
เดี๋ยว
มันเป็นเพื่อนกันนะฮะ
มาข้ามมาแล้วข้ามมาแล้ว
มันเป็นเพื่อนกันอย่าไปเล่นกับมันนะฮะบอกไว้ก่อน ไอ้เฮีย
เอาดิ
มันจะไวกว่าคนได้ไงวะผีอ่ะ แหม่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เหี้ยอะไรมึงวะ
ไปแล้วไปแล้วมาแล้ว ข้ามมาแล้วข้ามมาแล้ว เฮ้ยข้ามมาแล้วข้ามมาแล้วข้ามมาแล้ว อ่านี่อยากเล่นสนุกเหรอ ทางวันก็ได้
ไม่รู้ว่าแต้มแม็กแต้มเต็มแล้วอะ
อะไรนะ
แต้มแม็กเต็มแล้วแต้มหนีผีอะ ไอ้เหี้ยเอาดิมึงเอากูกูดิ เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นก็ไปเปิดประตูไอ้ชิบหาย ลืมไปเป็นเพื่อนกันเนี่ยไอ้ผีอะ จดจำชื่อไว้เลย
คนหาไม่เจอว่ะไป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  มีคนแอบอยู่ในตู้อ่ะ มันแอบรอในตู้เลยอ่ะเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยไม่ทันแล้วเนี่ย ระวังไม่ทัน เฮ้ยโอ้โหมันรัวๆแล้วว่ะ รัว
เอากูดิ ไอ้ชิบหาย
เบิร์ด เบิร์ด ไปกินอีกนะ
เออเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินแป๊บนึงหนีผีอยู่ ไอ้สัตว์เอาข้างข้างเอาข้าง
มีคนแอบ
เออเออข้างข้างเออเออ
เอามีคนออกไปแล้วอ่ะมีคนออกไปแล้ว
ประตูฝั่งนู้นเปิดไง มิสผมรอ skill วิ่งอ่ะ เอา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 เหี้ยอะไรมาวะน่ะ อ่ะ
วิ่งออกประตูไปเลยก็ได้
แหมเห็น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 
ประตูเปิดแล้วนะ
ไอ้เหี้ยนั่นมันต้องมองบอกเพื่อนแน่เลยมันออกไปแล้วอ่ะ
ไม่น่ารอดนะถ้าวิ่งไปประตูอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยมารัวรัวรัว เล่นมันจะเล่นมันจะเล่น พลาดเมื่อไหร่แค่นั้นแหละ อย่าพลาดแล้วกัน
อย่าถ่ายรูปโชว์ด้วยเหี้ยเอากูดิ
มองมองหน้ามองหน้า
บอกคุยอะไรอ่ะบอกคุยอะไรเอาพี่ผีเอาคุยไหมล่ะ เอาคุยไหมล่ะ
เออเออเออ
ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วยเป็นไง capture เหี้ย ยังไงอ่ะมึงมาดิกูออกอ่ะ กูออกหน้าต่างนะไอ้เหี้ย
นิ่งนิ่ง ลองวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งออกมาข้างนอก
ไม่เอาไม่วิ่งอะไม่เสี่ยงอะไอตัวเลื่อนแม่งไว
ไม่ไม่ออกมาข้างหลังอะมามาทางเนี้ย
โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เดี๋ยวก็วนเข้าหน้าต่างได้ ประตูเปิดแล้วอะประตูอยู่ข้างหลังนะ
ประตูอยู่ฝั่งไหนนะไม่ฝั่งขวาเอ้ยต้อง
ฝั่ง ขวาขวามือขวา
เอ้ยต้องไปวิ่งออกไปขวาเลยอ่ะ
ขวามือขวา วิ่งออกไปขวาเลย
เออ ขวาตรงยาวๆเนี่ย เอาละจังหวะนี้ครับท่านผู้ชมครับกรุณาจับตาจับตูดกันเลยทีเดียว
ลองวิ่งวนออกมาดิ เผื่อมันเผื่อมันอัดเผื่อมันจะทำอะไรอยู่ก็ได้ เนี่ยมันไม่ทำอะไรอะมันอยู่เฉยๆอะ ลองเสี่ยงดูลองเสี่ยงดู
ยืนเนียงมันยืนมองยืนมองผมก็ยืนมองอ่ะเอาดิ เอาดิ
ลองเสี่ยงดูลองเสี่ยงดู กูว่าโดน
พี่อย่าเหนื่อยกับผมนะพี่โอ้ย
ไปเถอะ
แล้วพี่โชคดีพี่ เฮ้ยมันขยับมันขยับเห็นไหมเห็นไหม
เออ
เห็นไหม ทำเนียเลยสัตว์ เฮียกูเห็นนะเว้ย เฮีย จอผมดี
ขยับขยับนิดหน่อย
ภาพผมดีเว้ย
เตรียมเตรียมเตรียมหันอีกทางเลยนะ
รู้มันจะหันไปทางประตูด้านขวารู้เลยอ่ะผมวิ่งออกไปผมวิ่งตามแน่
ก็วิ่งวิ่งวนเข้าเข้าหน้าต่างอีกรอบก็ได้
อืม
วิ่งวนเข้าหน้าต่างใหม่อีกรอบ
แล้วต้องรอ skill ผมด้วยอ่ะ skill วิ่งผมอ่ะ
เนี่ยเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วตอนนี้ผมกด shift ไม่ได้กด shift คือมันใช้ skill เองไง คือผมตอนนั้นผมเดินอยู่แล้วสา skill อยู่
ก็เดินเดินออกมาใหม่เดินเดินออก แล้ววนเข้าหน้าต่างใหม่ก็ได้เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก เห็นไหมเห็นไหมยังอยู่ปะ
อยู่อยู่เห็นอยู่
นั่นแหละสีแดงอ่ะวิ่งไปเลย รอด
<laughs> รอเฉยเว้ยไปแล้วเฮีย ผีเฮียไอ้สัส เฮีย
โครำคาญครับ
ผีรำคาญผมมันดิ โอเคจบคลิปแค่นี้ครับ